กดติดตามกด subscribe นะคะ ทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราแล้ว รับสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นจัดส่งฟรีค่ะ เก็บเงินปลายทางหน้าบ้านได้เลย สอง เซตก็ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ บาท เก็บเงินปลายทางหน้าบ้านไม่บวกเพิ่มนะ พื้นที่ห่างไกลจังหวัดท่องเที่ยวพิเศษไม่บวกเพิ่มทุกกรณีได้ผ้าไปเรียบร้อยแล้วคุณพี่จ๋ารีดให้เรียบจากนั้นอัดผ้ากาวเตรียมผืนวาง pattern แล้วตัดเย็บได้เลย ผ้าอบนิ่มให้เรียบร้อยแล้วผ้าอบนิ่มพร้อมใช้งานแล้ว คุณลูกค้าสามารถนำไปตัดเย็บเพิ่มเติมได้เลย ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด งานผ้าไทยผ้าทอสวยๆจากร้านแม่มะลิผ้าไทย ซึ่งคุณลูกค้าก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย สวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟนะคะ สวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟคุณลูกค้าก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลย ขอบพระคุณทุกการสนับสนุน ขอบพระคุณทุกการติดตาม วันนี้นะคะจัดส่งจากอำเภอเมืองนะคะ หน้าร้านจากอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ไปที่ เขตห้วยขวางกรุงเทพมหานคร ขอบพระคุณมากๆคุณลูกค้านะคะ คุณพี่กอบกิจนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยจ้ะเลือกซื้อเลือกช็อปนะคะ ผ้าตัดชุดผ้าไหมลายแพรวา ซึ่งมีหลากหลายเฉดสีให้เลือกให้ชมกัน เดี๋ยวรอดูรอชมได้เลยคุณลูกค้าขาหรือว่าตอนนี้คุณลูกค้าอยากดูอยากชมรีวิวเพิ่มเติมนะ ง่ายๆเลย กดไปที่รูปคู่ กดไปที่รูปโปรไฟล์ตอนนี้ค่ะ กดไปที่นะคะรูปโปรไฟล์นะคะที่เป็นรูปคู่ของเรานะคะ คุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้าสามารถเข้าไปที่หน้าหลักนะคะ ทางช่อง YouTube ของเราโอเค จากนั้นคุณลูกค้าเข้าไปไล่ดูเลยวิดีโอ short ไลฟ์สด แล้วก็มีโพสต์ด้วย คุณลูกค้าเข้าไปดูเข้าไปชมก่อนได้ เตรียมกระดาษปากกาไว้นะคะ จดไว้ชอบนะคะ สินค้ารุ่นไหนแบบไหนนุ่มบอกว่าเป็นผ้าอะไรราคาเท่าไหร่นะคะ คุณพี่ก็สามารถแจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะ ตอนนี้กำลังรับดูรับชมอยู่ทาง Smart ที วี Google ที วี คุณพี่จ๋า Smart ที วี Google ที วี นะคะโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์แท็บเล็ตมือถืออะไรใดๆ แล้วตอนนี้มีโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งที่ มีโทรศัพท์มือถืออีกเครื่องหนึ่งเนาะที่มีแอปพลิเคชัน ไลน์ แอปเขียวตัว L ตัวนี้ โอเคนะ กดเข้าไปเลยคุณลูกค้าคะกดไปที่หน้าหลักนะคะ แล้วก็เพิ่มเพื่อนค่ะ เพิ่มเพื่อนด้วย คิว อาร์ Code ค่ะ เพิ่มเพื่อนด้วย คิว อาร์ Code สแกนที่ คิว อาร์ Code ทักแชทแล้ว